พี่จะได้แชมโปกับ Luka อี หก ป่ะวะ กดหมดสามร้อยโลเลยเหรอครับพี่หมอน กูจะเก็บไว้ทำมะเขืออะไรครับ ขอ Luka มาเจิมเจิมหน่อยได้ไหม
ใจ หวัง
เซอร์วอลมาทำไมข้ามเลยก็ได้ข้ามเลยก็ได้ ไอ้เหี้ยเซอร์วอล
อืมเห็นแววแล้ว
Luka อยู่ไหน
อืม
นี่จะร้อยโลแล้ว Luka ยังไม่ออกเลย เอ้ยมาแล้วทองแรก หลุดเลยไอ้สัส
อุ๊
เออมา มา
มาแล้ว Luka มาแล้ว
มาเชี่ยเซอร์วอล
เซว่าอีอะไรแล้วนะ
อือหือ
โอ้ยอย่างน้อยสองม่วง โอเคโอเค
เซอร์วอล ผ่านไปร้อยโลแล้วมาแล้วทอง
ตามมาแล้ว
ทองมา
เอ้ย
เออ ขยับไปกดไลค์โคนแม่ก่อน
หืม สี่โล
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ออกเลยเหรอ ไอ้ไอ้เชี่ยยังจะโชคดีได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ
หลุดทุกอันเลยอ่ะ เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วโอเค
มาเร็ว
โอเค
เย้แม
เอ่ อ อ่าคราวนี้ไปหาลูก้าแล้ว
เออโอเค
เออ
ว้าว แม่
ไปต่ออีกร้อยโลเหลืออีกร้อยโล เฮ้ย
ดูดูลง
หลุด rate หลุด rate หลุด rate
อุ้ย
หลุด rate หลุด rate พอได้ตัวใหม่ อันนี้หลุด rate แต่ตัวอะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยวเวอร์
ใครวะ โอ้
เฮ้ยทำไมมันไม่หลุดวะ
อีสามแล้วพี่มนบอกว่าต้องชาบูปีแหละ
เฮ้ย
บอลพวก
เฮ้ย ลูกแววมาแล้ว
โอ้ my god แคปไปเลยนะดู
อืม
อะไร
ก่อนจะ
เกินไป
โลกมันบิดเบี้ยวไปหมดมาแล้ว ได้ครบเลยสิ่งที่ต้องการแชมโป อี หก Luka อี หก kafka ได้อี
ใช่
สาม
หลุดครั้งเดียวเหรอมันคือว่าหลุดแบบ double shot อันนั้นเหรอคือหลุดครั้งเดียวเหรอสามร้อยโลแบบออกมากี่ทองเนี่ย
หก
หกทอง
หกทองหกทองเกือบ
ฮะหกเลยเหรอ
ใช่หกทองเกือบเกือบสี่ร้อยโลเกือบสี่ร้อยโล
สามร้อยโล